เบื่ออยากได้งานดีๆเริ่มต้นยังไงอยากพัฒนาตัวเองเริ่มต้นตรงไหนพบกับพวกเราชาว RCN Podcast Podcast ที่จะเปิดมุมมองให้คุณได้รู้ว่าการหางานที่ใช่สำหรับตัวเองไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมพลวัฒน์ ลาภวณิชครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ RCN Channel ของเราอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะลองเป็นวิธีการใหม่ดูบ้างก็จะเป็นการนั่ง discuss คุยกันนะครับในหัวข้อที่ว่าทำไมเนี่ยเราถึงต้องออกจาก Comfort Zone แล้วก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวผมก็มากับน้องในออฟฟิศอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องแพรวนั่นเอง ถามว่าทำไมเนี่ยเราถึงเชิญผู้หญิงคนนี้มาออกนะครับเพราะว่าจริงๆเราคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าออกจาก Comfortzone เนี่ยไปไกลสุดๆแล้วถ้างั้นพี่ก็จะเริ่มคำถามแรกก่อนเลยเนาะว่าถามว่าในความคิดของแพรวเองเนี่ย comfort zone หมายความว่าอะไร
ของแพลวนะคะในเรื่องของ Comfortzone อ่ะจริงๆตัวเองเนี่ยแบ่งเป็น2
อืม
part ละกัน
อ่า
อาจจะเป็นใน part ของที่เป็นชีวิตประจำวัน
อืม
กับใน part ที่เป็นการทำงาน
อืม
เนาะซึ่งใน part ที่เป็นชีวิตประจำวันเนี่ย comfort zone เราเนี่ยอาจจะหมายถึงใน พื้นที่ที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกสบายใจสะดวกสบายยกตัวอย่างเช่นอะอยู่บ้านก็ได้จะนอนจะตีลังกาอะไรก็เรารู้สึกสบายเราก็ทำเลยประมาณนั้นแต่ว่าถ้ามุมมองในเรื่องของการทำงานเนี่ย
อื ม อืม อืม
comfort zone เนี่ยอาจจะหมายถึงการอยู่ใน safe zone หรือการอยู่ในงานที่เป็นลักษณะที่เราโอเคเรารู้สึกสบายใจกับงานนั้นแล้วก็ทำไปโดยที่ไม่ได้มีความกดดันมากนัก
อืม อืม
สักเท่าไหร่เนาะเป็นงานที่วนลูปอยู่อย่างนั้นแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่ challenge เข้ามาเพราะว่าเราอยู่ในวงกลมแค่วงเดียวเราไม่ได้ไปเจอแบบสี่เหลี่ยมไม่ได้ไปเจอสามเหลี่ยมประมาณนั้น
อืมอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าให้เราเลือกเนี่ยเราทำงานเราอยากจะทำงานในเขาเรียกว่าในงานที่เราแบบถนัดและชินและทำแล้วเฮ้ยเราทำได้ดีอ่ะกับงานที่แบบมันอาจจะใหม่มากๆสำหรับตัวเราเลยแพลวเรื่องอะไรครับเพราะอะไรด้วย
แน่นอนค่ะพี่แก้วเราก็ต้องเลือกงานที่มันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็แปลกใหม่ขอเปรียบเทียบกับในเรื่องของการไปแบบร้านเหล้าแล้วกันเนาะ
อืม
อ่ะ
ร้านอะไรนะ
ร้านเหล้าร้านเหล้าหรือร้านแบบดนตรีสดอ่ะร้านดนตรีติดเลทติดเลทร้านดนตรีสดก็แล้วกันคือวันนี้เราอยากจะไปร้านดนตรีสด
ร้านเหล้า <laughs> โอเคร้านดนตรีสดร้านดนตรีสด อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเราไปทุกวันอย่างเงี้ยมันก็เบื่อไหมมันก็แบบ
อืม
เจอวงเดิมๆฟังเพลงเดิมๆเราก็ต้องไป
อืม
dance บ้างก็ประมาณนั้นก็เปรียบเทียบ
อืม เราก็เลยเปลี่ยนไปนานาแทน
ใช่เราก็เลยเปลี่ยนไปข้าวสารนะคะ เลิศ <laughs> จริงๆมันมีข้าวสารเซ็นเตอร์แต่ว่าตอนนี้ก็คืออาจจะแบบเงียบไปนิดนึงเพราะว่าชาวต่างชาติน้อยค่ะ
<laughs> ข้าวสารต้องร้านอะไรครับ อ๋อ อ๋อ
เออ
โอเคต่อมาเนี่ยผมก็มี checklist นะครับก็วันนี้ก็จะมาเช็คน้องแพรวด้วยเนาะแล้วก็จะมาเช็คกับคุณผู้ชมเนี่ยว่าตัวเราเนี่ยยังถือว่าอยู่ใน comfort zone กันอยู่ไหมนะครับอันดับแรกวนลูปทำอะไรเดิมๆอ่ะถ้าพูดถึงตัวแพรวเนี่ยยังทำอะไรเดิมๆอยู่บ้างไหม
อืมถ้าเป็นการทำงานเนี่ยคิดว่าก็มีนะก็มีในเรื่องของการวนลูปทำอะไรเดิมๆแต่ว่าในคำว่าทำอะไรเดิมๆมันก็ยังมีสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาแพลก็เลยคิดว่าแพลไม่ได้อยู่ใน
อืม
comfort zone อันที่บอกว่าเป็นวนลูปเดิมๆอยู่
อื มโอเค
เช่ นแพลเป็นเซลล์
อืม
การวนลูปของแพลก็คือต้องแพลต้องโทรหาลูกค้าถูกต้องไหมแต่ว่าโทรหาลูกค้าเราไม่ได้เจอลูกค้าคนเดียวไงเราเจอหลายคนเราเจอแบบวันหนึ่ง10-20
อืม
คนแพลก็เลยไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่วนลูปมันเป็นการเจอสิ่งใหม่ๆมากกว่า
ต่อมาครับความคิดสร้างสรรค์น้อยลงคิดว่า มันมีผลกันจริงๆไหม
จริงๆมีเพราะว่าอย่างที่บอกว่า comfort zone เราอยู่แค่วงกลมวงเดียวใช่ไหมเราก็จะรู้แค่ว่าแบบอ๋อเราอยู่แค่นี้เรา
อืม
happy แล้วเราก็ไม่ได้คิดไปนอกกรอบเลยอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่แค่กรอบวงกลมแต่ถ้าสมมติว่าเราออกจาก comfort zone ไปเนี่ย
อืม
การคิดสร้างสรรค์หรือแม้กระทั่งอย่างที่แพลบอกเมื่อกี้ว่าแบบโทรหาลูกค้าอย่างเงี้ยบางคนเจอลูกค้าแบบอารมณ์ดีเราก็จะพูดอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเจอลูกค้าแบบอารมณ์แบบรุนแรง
อืม อืม อืมแล้วเราทำไง
<laughs> อารมณ์แบบว่ารุนแรงเราก็จะต้องหาวิธีที่จะทำให้เขาแบบ ลดความรุนแรงของลูกค้าค่ะเข้าใจไหมคะ
<laughs>
<laughs> แต่เราจะพูดยังไงให้เขาแบบโอเค calm down ลงนิดนึงเนาะแบบ
อื ม
เป็นในเรื่องของ strategy ของเราแล้วว่าเราจะทำยังไงเพราะมันเนี่ยมันถึงเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์
อืมอืม สุดยอด มีหน้าสมเป็นเซลล์จริงๆขายเก่งอ่ะต่อมานะครับขาดความมั่นใจมั่นใจในตัวเองไหมครับ
100%ค่ะ
<laughs> เออแล้วทำไมถามว่าอะไรในชีวิตเราที่ทำให้เราถึงแบบเป็นคนมั่นใจในตัวเองขนาดนี้
สวย
มาอันนี้เราเห็นด้วยอันนี้เราเห็นด้วย
สวยค่ะก็คือความมั่นใจคือความมั่นใจเนี่ยจริงๆเราไม่สามารถสร้างได้ด้วยคนอื่นเราต้องสร้างด้วยตัวเองก่อนเฮ้ยนางงามอ่ะบ้าไปแล้ว
อันนี้เราเห็นด้วย อืม อืม
<laughs> อย่างความมั่นใจเนี่ยบางทีแบบเราต้องคุยกับลูกค้าเนี่ย
อืม
เรายกตัวอย่างจากการเป็นเซลล์แล้วกันเนาะเพราะว่าการคุยกับลูกค้าเนี่ยถ้าลูกค้าถามอะไรมาเนี่ยแล้วเราตอบอึกอักอึกอักอย่างเงี้ยหนึ่งและเสียลูกค้าและลูกค้าไม่เชื่อแน่นอนเพราะฉะนั้นความมั่นใจเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากกับการเป็นเซลล์แม้กระทั่งกับงานอื่นๆก็ตามเพราะว่า
อื ม อืม
พอเราดูมั่นใจคำตอบของเรามันก็จะหนักแน่นเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบคุยแบบขายความมั่นใจหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่แก๊ปก็จะดูไม่เชื่อ
อืม อืม
ดูปลอมแต่ว่า
ดูปลอม
<laughs> ปลอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีความมั่นใจในคำพูดหรือว่าในสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยยังไงลูกค้าก็ซื้อค่ะ
อืม อ่ะถ้าเราพูดถึงเราเป็นเซลล์เนี่ยเราเคยขายอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเราไม่มั่นใจกับมันบ้างไหมแล้วเราทำไงอ่ะ
มีค่ะมีตอนแรกๆดีกว่าในเรื่องของ Product ที่เราไม่ถนัดหรือว่าเราไม่ได้มีความรู้มากพอเช่นงานแรกเป็นในเรื่องของงานที่ทำเกี่ยวกับประกันภัยแล้วกันหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าดิฉันเนี่ยจบก็คือวิทยาศาสตร์มาแต่ว่างานแรกก็คือประกันภัยนะคะ
อืม สุดยอด
ก็คือคนละทวีปเลยเอเชียกับยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเลยเราก็เลยแบบพอเราเป็นในเรื่องของประกันพอความรู้เราไม่แน่นเนี่ยเราก็ถ้าสมมติว่าได้คุยกับลูกค้าหรือว่าได้คุยกับคนที่เขามีความรู้มากกว่าอย่างเงี้ย
ใกล้กันมาก อืม อืม
มันก็จะทำให้เราแบบขาดความมั่นใจ
อืมให้คำแนะนำอยู่บ้างอยู่ทำงานอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจในงานของตัวเองเลยไม่กล้าแบบตัดสินใจทำอะไรเลยแล้วอย่างถ้าตัวแพรวเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรบ้างเพราะว่าเราเคยทำ
นั่นเอง
part ที่เราไม่มั่นใจถูกปะแล้วเราทำยังไงให้เราสามารถแบบ overcome ปัญหานั้นๆได้อะ
แน่นอนหาข้อมูลค่ะหาข้อมูล
อืม
Google นะคะ Google ช่วยคุณได้อากูเขาช่วยคุณได้นั่นเองอันที่สองก็คือแน่นอนถามจากหัวหน้างานถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยเราต้องถามสิ่งพวกนี้มันจะทำให้เสริมความมั่นใจของเราเราถามจากคนรอบข้างบ้างถามจากคนที่เขามีความรู้มากกว่าเรามันก็จะทำให้เราสะสมทั้งความรู้แล้วก็ความมั่นใจมันก็จะมาเองนั่นเอง
<laughs> อากูอากู อ่า อื ม อื ม อืม อันนี้ดีอันนี้ดีครับก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆด้วยเนาะถ้าสมมติว่าใครกำลังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอยู่นะครับต่อมาก็คือเรื่องของการ burnout ถามว่าในมุมมองแพรวเนี่ยเราอยู่ใน comfort zone มันจะมีผลให้เราแบบ burnout บ้างไหม
burnout คืออะไรคะ
burnout เนี่ยมันก็คืออาการแบบบางทีเหมือนหมดกำลังในการทำงานหมดกำลังใจในการทำงานแบบนั้น
เอาจริงเคยเป็นนะ burnout อ่ะจริง
เหรอ เกิดจากอะไรอ่ะ
มันเป็นในเรื่องของ culture มากกว่าแพลรู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะมันมีอยู่แว็บหนึ่งน่าจะประมาณแว็บหนึ่งเลยที่แบบทำให้แพลรู้สึกแบบไม่อยากตื่นไปทำงานลาดีกว่า
อืม
sick leave สิค่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอยู่ช่วงหนึ่งเราก็เลยทำให้เราแบบเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
อืม อืม
performance ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็แบืบดึงตัวเองกลับมาให้ได้แต่ว่ามันขึ้นมาแว็บหนึ่ง
อ ม อืมโอเคแล้วก็ข้อสุดท้ายนะก็คือกลัวความเสี่ยงนะครับแล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจทีเนี้ยเราก็อาจจะต้องถามเพื่อนๆแล้วก็ถามแพรว่าในตัวเองเนี่ยคิดว่าแบบเรายังมีอยู่กี่ข้อไหม checklist ตรงนี้
0.5 ข้อค่ะ
อ๋อ
<laughs> อย่างที่บอกก็คือจริงๆอันสุดท้ายที่บอกว่ากลัวความเสี่ยงหรือว่าไม่กล้าตัดสินใจเนี่ยแพลคิดว่าแพลเป็นคนที่ค่อนข้างชอบความเสี่ยง
อืม อืม
มากๆใช่โดดไป เลยสิคะ
High risk high return
<laughs> ใช่
อืม
ไม่หมายถึงว่าท้าทายในสิ่งที่เราไม่เคยเจอซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันดูสนุกนะคือให้มองเป็นเรื่องแบบสนุกดีกว่าเป็นสิ่งที่เราแบบไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม พอเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่งได้ไหมที่แบบเราอาจจะลองทำอะไรที่เรา
อุ๊ย
แบบไม่เคยคิดมาก่อนที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องการทำงานหรือเรื่องอะไรคะ
อ่ะส่วนตัวดีกว่าส่วนตัวดีกว่าการทำงานเราอาจจะเบื่อเบื่อเนาะ
เออ เรื่องส่วนตัวเรื่องผู้ชายไม่ใช่
<laughs> ผู้ชายยังไงครับขอสัมภาษณ์หน่อย
ก็จริงๆอย่างที่บอกคือตอนที่เขาเรียกว่าอะไรอะตอนเรียนเหรอหรือว่าตอนที่เราเป็นแบบเด็กหญิงเด็กสาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นสาวน้อยเราก็คิดว่าโอเคคงจะเจอแค่คนไทยนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราแบบเปิดโลกทัศน์เจอคนใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆเราก็คิดว่าเอ้ยมันก็ยังมีต่างชาตินี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อ๋อแสดงว่าของเราสายฝอ
ก็นิดนึงก็ไม่นิดค่ะไม่นิด
อ๋อ เอาแล้วสมมติว่าทำไมแบบเราไปคุยกับฝรั่งยกตัวอย่างแรกๆอ่ะตื่นเต้นไหม
โอ้แน่นอนภาษา เนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปในเรื่องของขาดความมั่นใจ
เหรอ ตอนแรกคือพูดภาษาอังกฤษคล่องไหม
อย่างที่บอกเราก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองไปเรื่อยๆจนเราแบบช่ำชอง
อืม อื
<laughs> ทั้งประสบการณ์นั่นเองค่ะเออประมาณนั้น
ม อืม ก็ต่อมาเราก็จะมี checklist ให้ทุกคนลองทำกันเล่นๆนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยถือว่ายังอยู่ใน comfort zone ไหมก็จะมี 5 ข้อหลักๆเนาะข้อแรกเนี่ยก็คือการวนลูปทำอะไรเดิมๆข้อ2เนี่ยความคิดสร้างสรรค์น้อยลงนะครับข้อ3เนี่ยคือขาดความมั่นใจข้อที่4 burnout แล้วก็ข้อ5เนี่ยคือกลัวความเสี่ยงแล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจทีนี้ก็ต้องถามคุณผู้ชมว่าเราเองเนี่ยมีอยู่กี่ข้อกันบ้างนะครับเกดแล้วก็ถ้าพูดถึงตัวแพรเนี่ยมีกี่ข้อกัน
0.5 ค่ะ
อ๋อโอเคคุณผู้ชมก็ดู
<laughs>
checklist กันไปแล้วนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยยังถือว่าอยู่ใน comfort zone กันไหมแล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าถ้าสมมติว่าเราก้าวข้ามออกจากจุดที่เรารู้สึกสบายใจไปเนี่ยเรามันจะมีข้อดีอะไรบ้างข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการได้ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยได้ลองมาก่อนนะครับก็อาจจะยกตัวอย่างน้องแพรวเมื่อกี้เนาะถ้าสมมติว่าเราบางทีเราจะไม่เก่งภาษาแต่ว่าถ้าเราได้ลองไปทำอะไรที่เรากลัวเนี่ยมันอาจก็จะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ถ้าพูดในเรื่องของการทำงานบ้างในการทำงานเนี่ยจริงๆเรารู้สึกว่า skill สมัยเนี้ยมันจะไม่ได้จบแค่การทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเก่งแต่หมายความว่าถ้าเรามี skill ที่เป็น multitasking ได้ลองอะไรแบบหลากหลายอ่ะมันก็ทำให้มันเขาเรียกว่ามันสามารถปรับตัวไปกับการทำงานในยุคสมัยใหม่ๆได้นะครับข้อต่อมาเนี่ยก็คือเราก็จะ active มากขึ้นนะครับแล้วก็เราจะได้มุมมองใหม่ๆเรากลับมามองปัญหาเดิมๆ
มันคืออะไรอ่ะคือเหมือนเรากลับมามองเรื่องเดิมๆแล้วว่า เราเปลี่ยนไปเหรอมุมมองเราเปลี่ยนไป
อ่ะ ก็หมายถึงว่าเวลาบางทีเราทำอะไรซ้ำๆเนี่ยเราเจอปัญหาใช่ไหมเราก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาแบบเดียวแต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างเวลาเรากลับมามองปัญหาเดิมอ่ะการแก้ปัญหามันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่าก็ได้
เลิศนะเลิศ
อันนี้ก็เป็นข้อดีเนาะของการที่เราออกมาจาก comfort zone ได้ข้อต่อมาเนี่ยก็คือการเพิ่มช่องทางในการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับอันนี้ก็หมายถึงว่าอย่างสมมุติเรารู้จักแค่วิธีการหาเงินจากการแบบเป็นพนักงานบริษัทเนาะมันก็จะรู้แค่วิธีเดียวแต่จริงๆแล้วในโอกาสการหาเงินเนี่ยมันอาจจะมีทั้งการเล่นหุ้นการลงทุนในคริปโตบางทีคนบางคนอาจจะขายของออนไลน์ก็ได้เราก็จะเสียโอกาสเหล่านั้นไปถ้าหากว่าเรายังอยู่ใน comfort zone ต่อมาครับก็คือจะเติบโตใน skill แล้วก็หน้าที่การงานอันนี้เราก็จะพูดถึงประสบการณ์เนาะถ้าสมมติว่าเรามีประสบการณ์แค่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าอยู่ในสิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยมันก็จะไม่ได้รู้วิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยมันก็จะยากมากสำหรับเราแต่ถ้าหากว่าเราได้ลองออกไปเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่ๆเราก็จะสะสมประสบการณ์แล้วก็จะแก้ปัญหาก็จะเก่งขึ้นอย่างข้อสุดท้ายเนี่ยครับก็คือการที่เราจะมีโอกาสได้
อืม
connection ใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ๆด้วยบางทีเราอาจจะเจอในสังคมที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเราไม่รู้ว่ามันสนุกอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราได้มีประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นด้วย ต่อมาเราก็จะถือว่าเป็นการขอคำแนะนำแล้วกันเนาะถ้าสมมติว่า เราอยากจะออกจาก comfort zone เนี่ยคิดว่าต้องเริ่มต้นยังไงบ้างมี how to บ้างถ้าสำหรับแพรวแล้ว
เอา how to แบบสั้นๆก่อนแล้วกันเนาะจริงๆมันมีหลาย
อืม
how to แต่ว่าข้อแรกเลยเนี่ยเราก็อาจจะต้องเริ่มจากการทำสิ่งที่ท้าทายที่แบบเราคิดว่าง่ายที่สุดก่อนอาจจะยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบคนที่แบบอยากจะพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าอาจจะยังแบบค้าๆเขินๆอยู่เอ้ยคุยดีพูดดีไม่พูดดีอย่างเงี้ยเราอาจจะเริ่มจากการดูหนังก่อนก็ได้
ยกตัวอย่างได้ไหม อืม นะ Netflix ก่อนเลยเปิด Netflix เลย
ใช่ Netflix เนี่ย ก่อนเลยอาจจะแบบอ่ะรอบแรกอาจจะเป็นแบบไม่มีซับก่อนแล้วก็รอบสองอาจจะค่อยไปซับเพิ่มเติมว่ามาเช็คดูว่าเอ้ยเราฟังเข้าใจไหมเราแบบเอ้ยมันตรงกับที่เราคิดไหมว่าเขาพูดประโยคนี้หรือการฟังเพลง
อืม อืม อืม
ก็มีประโยชน์เหมือนกันเราก็ทำเหมือนกัน
อืมอันนี้ก็คือตอนที่แพลวเริ่มแบบเริ่มต้นหัดภาษาอังกฤษก็ทำแบบนี้
ใช่จริงๆเป็นคนชอบดูแบบภาษาอังกฤษอยู่แล้วฟังแบบหนังที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะซึมซับไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเป็นประโยคไหนที่เหมือนอันนี้อาจจะโน้ตไว้เป็นแบบเหมือนประโยคไหนที่มันเป็นคล้ายๆว่าวลีอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบพยายามโน้ตไว้แล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆฟังไปอย่างเงี้ยมันก็จะจำได้เองประมาณนั้น
อืม อืม อืมอืมอืม อืม เอออันนี้ดีนะอันนี้คิดว่าน่าไปลองทำดูนะครับ
สำหรับ how to ข้อที่2นั่นก็คือการตั้งเป้าหมายใหม่ๆให้กับตัวเอง อันนี้อาจจะยกตัวอย่างไปในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วกันสำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่หรือว่าคนที่ยังไม่ได้ออกกำลังกายหรือยังไม่เคยออกกำลังกายเลยอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะมีการตั้งก่อนว่าเอ้ยวันนี้เราจะออกกำลังกายนะแล้วจะออกกี่นาทีก็ว่ากันไปบางคน10นาที15นาทีหรือ20นาทีก็ว่ากันไปซึ่งอย่างแพลวตอนเริ่มออกกำลังกายแรกๆเนี่ยก็จะเซตไว้เลยว่าโอเคสักประมาณ15นาทีให้มัน burn แต่ว่าพอเราเริ่มชินหรือว่าเราเริ่ม
อืม อืม อืม
เหมือนแข็งแรงขึ้นเราก็อาจจะเพิ่มเวลาในการออกกำลังกายนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นการตั้งเป้าเป็นการ
อืม
set goal ของเรานะคะ
อ่ะแล้วอย่างถ้าสมมติว่าตอนนี้ของเราเองอ่ะหนึ่งอาทิตย์ออกกำลังกายบ่อยขนาดไหน
ก็ประมาณ6วันต่อสัปดาห์
โห6 วันต่อสัปดาห์
<laughs> ใช่ค่ะพี่แก๊ปนะคะ
เอ่ม <laughs> นอน6 วันต่อสัปดาห์เหมือนกัน
ปรบมือ How to ข้อต่อมานะคะก็คือเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่กับสังคมใหม่ๆสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเราก็จะได้เจออะไรใหม่ๆนั่นเองนะคะแล้วก็อีกข้อนึงก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดตามมาเนาะถ้าสมมุติว่าโอเคมันอาจจะเกิดผลดีหรือผลเสียตามมาแต่ว่าอันนั้นคือเราก็ต้องยอมรับเพราะว่าเราได้อยากจะก้าวมันออกมาจากตัว
อืม อืม
comfort zone ของเราแล้วนะคะ
อืม
และก็ข้อสุดท้ายก็คือการเปลี่ยน mindset นั่นเองที่อาจจะเรียกว่าฝากเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆก็คือ never try never know นั่นเอง
อ๋อคมมากโอเควันนี้ก็ถือว่าได้ข้อคิดดีๆหลายอย่างเลยเนาะจริงๆเราอาจจะมองว่าบางทีการที่เราสบายกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทำมันเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ บางทีเราจะต้องลองเจอปัญหาใหม่ๆกับชีวิตบ้างนะมันก็ทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นเก่งขึ้นเติบโตมากขึ้นด้วยเนาะแล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับออกมาจาก comfort zone ของตัวเองให้ได้ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับยังไงมาพบกันใหม่กับ RCN Channel เนาะใน episode หน้าเราจะมีอะไรก็ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ RCN Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ อ้าวไหว้ไหมล่ะนางงาม
<laughs>